สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC แทงแพงสมองสบอน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบซาแนล ตอนนี้เฮาก็มาแต่งานบ้านน้องแต้งานอันยะพร
งานสว
ยะพอ งานปลงศพยะพอโฮมเนาะแต่ว่า เฮามาเฮายังบ่ทันได้ลงแต่โหลดซ้ำพะเลี้ยวเห็นโหลดอัน พระอาจารย์โทนมาฮอดแล้วพี่น้อง ไปลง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 โอ้ย น้อมกราบพระ น้อมกราบพระอาจารย์โทนเด้อ มาท่านพอดี เหมาะเจาะเลยพี่น้องเอ้ย พระอาจารย์โทนมาฮอดพอดีพี่น้องเอ้ยเฮากำลังว่าสิแวกินข้าวเยื่อนเจอ้วนถาว่าพี่น้อง พาแนมเห็นโหลดเพิ่นมาก็เลยเลี้ยวเข้ามาก่อน ไปไปไปขับไปเบิ่งเขาเจ้าไป เอ้ยพินเด้ อ้าวเปิดเอาข้าเจ้าลงแน่ บ่
เปิดให้ลงเลี้ยงให้อยู่หน้ารถ
อยู่อันนี้แหละ
เอาไปปาไว้ในโหลดให้นะครับไปปาไว้ในโหลดให้เอื้อยนี่ สบายดีอ้ายสบายดีป้าของผากของข่อยผู้เดียวบ่นี่
ของเจ้าผู้เดียวใส่สามคนสามถุง
คือลายแท้นี่มีแต่ก้อนใหญ่
จับดีเด้อมัน
ๆเอ้าซอยกันถือนี่นะสาว ข้าวจีใหญ่เด้อพี่น้องผู้มาแต่เวียงจันทน์ เอายังอยู่
เล่มหนึ่ง 5,000 บาทเลย
มาแต่ใช่ เขาจะเอามาน่ะดิเขาจะเอามาลงทาน
ยังผูกกันติดกันอยู่
แก่มึง
อ๋อนี่แท่นว่างอันพอทานบ่
เรื่องแค่นี้ แล้วเลยจะได้ถวาย
มีหยังแน่อา ทานไอ้น้อยมีหยังแน่
เจ้าเจ้าโอ้ยบ่อยากเว้านำได้ถือมีดอยู่
โอ้ยเว้าแต่ย่านหลาย
เทียนไส้เทียนไส้
เทียนไซ นักบ่นักบ่
นักอยู่
นักบุญนักบุญบ่เป็นหยัง
นักบุญ
น้อมกราบพระอาจารย์โทนเด้อขะหน่อย โดย โอ้ คิดว่าสิฮอด4 โมงว่าสิพากันนั่งกินแกงหน่อไม้มาฮอดดับเห็นรถเฮ้อมาแล้ววะ ไล่ก้นเขามาวัดเลย อ๋อมีฮอดสายไฟ
แพมเพิร์ส
เนาะ แพมเพิร์ส มาทางใดเนาะบาทนี่
อันนั้นน้ำยาล้างห้องน้ำ เกือบเป็นเกือบแม่
แพมเพิร์ส
ຜູ້ເສກຂອງກໍຕະຫຼົກເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄດ້ອີກບາດນີ້
ເອົາໝົດຕົວ
ລົງໝົດໂລດວ່າ.
ໂອ້ ອັນນີ້ຜາຍ ເພິ່ນເອົາມາເຮັດອັນນະ ໃສ່ງານສົມໂພດ.
ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ເອົາໄປພອດ.
ນະ ຜ້າຂາວ ໄປ ໄປ ໄປ. ເຮົາເປັນມືກ້ອງໄດ້ ເຮົາໄດ້.
ຕົວນີ້ພາໄປບວດ.
ພາໄປບວດ.
ກະຈີຂາວ ກະຈີມາແຕ່ວຽງຈັນ. ນີ້ນຳພະເຈົ້າເສຍນີ້ນົມກາມະລິ.
ນີ້ເບື້ອງນີ້ບໍ່ອອກ.
ເຈົ້າແມ່ນກໍໃຫຍ່ເປັນບ່າວແຫຼະ.
ບໍ່ອອກຊັບ.
ເອົາລົງ ຜ້າຄຸມຜ້າທິມເພິ່ນ. ເອົາລົງຫຳ. ຂຶ້ນໄປແມ່ນ. ຂຶ້ນໄປ. ໜັກລະແບກຂຶ້ນ.
ໂທ້ ໜັກແຮງພຸ້ນນະ.
ຍັງນ້ຳບານໜັກອີກບໍ່?
ເອົາຫຳ.
ໂອ້
ຢ່າລືມຖ່າຍມາທາງນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ໂທ້
ຕົ້ນກະລະພຶກ.
ຕົ້ນກະລະພຶກ ງາມເນາະ ງາມເນາະ.
ເບິດໄດ້ແລ້ວ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ສາວມັນໜັກກໍໄວ້ໃຫ້ຜູ້ຊາຍເຂົາເຈົ້າຍໍ ຫາມເອົາ.
ມີດປະຈຳໂຕເພິ່ນ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນແນວອື່ນແນວໄກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ແນວມັກແທ້ໆໄດ໋ນີ້ ໜໍ່ນົມ.
ແມ່ນບໍ່? ໂອ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ກິນນອນບໍ່ຫຼັບເດ້ເນາະ.
ກິນນອນບໍ່ຫຼັບ.
ນັ້ນ
ມີແຮງ.
ນັ້ນ ແມ່ນອີ່ຫຼີ.
ເອົາ ໂອ້ ຜູ້ໄວ້ຂອງເປັນຂະໜາດ ໄວ້ພະພຸດທະຮູບບໍ່ໄດ້ຕີງຈະດີເລີຍເນາະ. ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ ຕົວນີ້ກ່ອນນະ.
ຄ່ອຍເດີ ຕົວນັ້ນເດີ ຢ່າມັນແຕກ.
ຂອງແຕກ.
ອີຫຍັງອັນນີ້?
ຈັກບໍ່ຮູ້ເລີຍຕົວນີ້.
ແກັດບັ້ງໄຟອະນະ.
ແກັດບັ້ງໄຟ.
ນອນລົງເລີຍ.
ເອົາເລີຍ ຫາມ ຫາມ.
ຈັກວ່າໜັກບໍ່ຈັກ.
ໂອ້ ນີ້ແທ່ນວາງພໍ່ທ່ານເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຮູບປັ້ນພໍ່ທ່ານມານຳພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ຖ້າມານັ່ງປິ່ນຫຼັງ.
ໃຫ້ເບິ່ງໜ້າແດ່ກວ່າເນາະ.
ຄຸມຜ້າໃຫ້ເບິດ ມັນມາແລ້ວ ເອົ້າ ຄືບໍ່ປົກໄປແລ້ວ.
ຈານສອນເອົາມາແນວໃດ ບໍ່ໃສ່ໝວກໃສ່ກຸບໃຫ້ເພິ່ນຈັກດີ້ ຕາກແດດມາໝົດມື້.
ໄດ້ລະ ອາກາດໜາວໃຫ້ກູພິງແດດ ຜ້າມານີ້ປົກໃຫ້ເບິດແຫຼະ. ເອົາລອງເບິ່ງດູບັດນີ້ ຫຼາຍຄົນໄດ້ຊາວໜຸ່ມແລ້ວບັດນີ້ ເບິ່ງຍໍຂຶ້ນຈົນມືແຕກ.
ເບິ່ງຫາ ໜັກບໍ່ອ້າຍ? ໜັກຫັ້ນແຫຼະເນາະ ມັນເປັນອັນນີ້.
ມົນລົງແມ່ ແມ່ນ ມົນເພິ່ນລົງແມ່.
ນິມົນເດີພໍ່ທ່ານເອີຍ ຮອດບ້ານຮອດເມືອງເຮົາລະໃດ ລົງມາປະດິດສະຖານຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຫໍໂຮງປາສາດລາຊະວັງນີ້ແຫຼະເນາະ.
มาฮอดลูกฮอดหลาน
ฮุ่งเฮืองหลังเหลื่อมแล้วได้ บ้านเฮาก็ดีมารอบนี้ บ่ได้คือเก่าได้ มีหอแจกงามเหลื่อมมาบๆ แล้วได้พ่อท่านเอ้ย โอ้ย ขนลุกเด้ เว้าแล้วก็ดี
พัดจะเหลื่อมมาบเนาะ
จะแม่นคือหันหน้ามาให้เบิ่งแหน่ อยากเห็นหน้าเด้
แม่หนู
เพิ่นว่าคมได้เอาผ้าฮองเด้อเพิ่น
โอ้ย อย่าพาวไห้ ก็ลุงเสียนก็ค่อยเงี่ยงยังเนาะ <laughs> มาบาดนี้ พ่อท่านมาบาดนี้ หัวแจกเฮาเรื่องอารามอยู่เด้ เฮืองหุ่งละเด้
ขึ้นน้ำ
เออ
ระวังมันบาดมือเด้อ บาดมือ
เอาน้อยหนุ่มผู้หันผู้มั่ง
โอ้โห
โอ้โห
จักคนจังสิติงบาดนี้
บ่จะแม่น บ่ขึ้นเด้นี่ แม่น โอ้ แข่งท้อง
เฮ็ดแนวใดบาดนี้จังสิเอาลงจากรถได้ หามแนวใดก็บ่ขึ้น หามแนวใดก็บ่ขึ้น แล้วสิเฮ็ดแนวใดบาดนี้
ขึ้น บ่ขึ้นไกล
อ้าว อันเชิญลงแต่รถแต่อันนี้แหละเฮ้ย เฮ็ดแนวใดล่ะบาดนี้ แต่งขันบ่จักลุง บ่ได้แต่งขันบ่ หึ
ไป ได้แล้วบาดนี้
ได้แล้วบ่
อยู่หออยู่โฮงได้
เออ ฮอดบ้านฮอดเมืองแล้ว
โอ้ย มันกอซื่อๆ มันบ่ได้หนัก ติดเด้ ติดยาง
เอาขึ้นอยู่หออยู่โฮงได้
แล้วหมุน
มาฮอดบ้านแล้ว บ้านเกิดเพิ่นพี่น้อง บ้านเกิดย่า พ่อท่านมหาคำแดง
เอาผ้าได้
เอาผ้าได้ส่วนเฮ้ย เอาตัวนี้ลงตัวก่อนพยายามเฮ้ย
มันบาดมือเด้ ยันขานี่หัก
ระวังเด้อ ระวังมือเด้อ
เอาส่วนมาทีละก้าว เอาเกยหนีบมือ หนีบมือ มือตะมาหน่อย
หนีบมือ
เอายกหนึ่งสอง
เข้าไปซอยกันหลายๆ คน
เข้ามาได้บัดนี้ได้ หนักได้ เครื่องตันหมดได้นี่ มันธรรมดาเด้ อันนี้ก็เบามันย่อตึกเลย ตึกบ่ตี ผ่านห้องให้เจ็บ เจ็บ
เอาดีๆ ได้บาดนี้
หนึ่ง สอง ยกเลย
มันกอโหลด จำพ่อ
เข้ามาได้ บัดปั้นข้าวจี่นี่ให้ผู้ใดยกไปได้ ปั้นข้าวจี่ซิ่งเขาก่อน ระวังมือสอก
เนาะ
เจ็บหัวเข่าเด้อ บ่แม่นหัวเข่ายาง
เจ็บหัวเข่านะ
อย่าพลาด
ค่อยขึ้นเด้อ
ไปไป ซุมเฮาก็ดี
บ่บอกก็ได้ ทางนี้ก็ขึ้น ดอกไม้เหี่ย เต้ดอกไม้เหี่ยไปนำ ดอกไม้ยังเหี่ย โอ้ย ดอกไม้เหี่ย
ผู้สาด ผู้สาด
เอา โตเอาบัดนี้ เอา สิเข้ามา สิเข้ามา สิข้างเข้ามา เอา
คือเนาะ
มีร่องมีจับ
มันมีขาอยู่ได้ตัง
ยกใส่นี่มันเคาะ
เอา ย่อพร้อมกันมันก็บ่ไหวแล้ว
<laughs>
บ่ย่อให้มันเข้ามาวิดแล้วก่อน
เห็นแล้วบ่ นั่น นั่น นั่น
ลุงฮงเจ็บบ่
ยังอีก
เจ็บบ่ลุง เจ็บแฮงบ่
บ่ มันบ่กระแทกแฮงปานใด
60 ตันว่าซั่น
มาหยังอีก มาหยัง
พวกเจ้าว่าจักกิโล
นี่
โอ้ มัน 100 ปลายเลย
ไปกับ ไปหาเพิ่น แก้โลด แก้โลด
ประมาณ 50 โล แต่ว่าบ่ได้
50 โลมันกลัว
เพราะว่าจะเลาะ
ส่ำปูนถุงเดียวน่ะ เขายกบ่ยากปานใดนะ ส่ำปูนสอบเดียวนี่ เพราะว่ากลัวเนาะ
120 130 เพราะทั้งพื้นน่ะมีแต่ปูนเลย ปูนเลยทั้งพื้นบ่ได้เคาะ แล้วเอาทองออก เฉพาะดอกจะบ่ให้ไปทางใด มาแล้วมา ว่าแม่นอีหลีเนาะ
โอ้ย
หามซี่มื้อ
ไปหามซี่
สมโพธิ สมโพธิเลยแล้วนี่เนาะ โอ้ย คือขนาดเลย
แป้งบาดนี่ แป้งให้เที่ยง
แป้งใหม่มันจะได้ห่อใหม่แล้ว
ถ้าเรื่องเห็นชัดเจน เขาเห็น 60 ตัน
ใช่
ปรุงแล้ว บ่ใกล้กับนมแล้ว
แม่นบ่
เออ ใกล้แต่กับวัด
ไป เอากระตุกมา เอาถ้วยมา
มีโอกาส
นมด้วย
ได้อยู่
เออ ให้แม่ญิงแม่ย่าเบิด
อ้าว ได้ข้าวจี่มาฝากพี่น้องบาดนี้ อ้าว กินข้าวจี่เฮาบาดนี้
หิวข้าวเลย
ก็โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณสมองสุบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สะโบเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สบายดี
เอาเขาเจ้าบอกว่า
กินข้าวจี่ก่อนพี่น้องเอ้ย